ทำไมเราวางยาสลบคนไข้เองไม่ได้ เราต้องใช้วิสัญญีแพทย์เป็นเพราะอะไรคะ
ถ้าหมอผ่าตัดแล้วจะต้องมาดูว่าคนไข้เป็นยังไงทำอะไรกำลังดมยาสลบเนี่ยความดันชีพจรเป็นยังไงหรือต้องใส่ท่อช่วยหายใจควบคุมในช่วงที่คนไข้สลบเนี่ยบางทีเราไม่มีสมาธิในการผ่าตัดวิสัญญีแพทย์เขาต้องนั่งอยู่ในห้องผ่าตัดด้วยเขาต้องคอยมอนิเตอร์ดูสัญญาณชีพของเราว่าคนไข้เนี่ยสัญญาณชีพปกติดีไม่ตกไม่ down ไม่แย่ลงไปแล้วก็ระดับการหลับของคนไข้เนี่ยอยู่ในระดับที่พอเหมาะในการผ่าตัดและที่จริงศาสตร์ของการดมยาสลบเนี่ยมันซับซ้อนต้องมีหมอเฉพาะทางไม่ใช่หมอทั่วไปจะไปดมยาสลบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้จักการให้ยาในแต่ละจุดในแต่ละจุดเพื่อที่จะควบคุมให้ยาเนี่ยเหมาะสมกับคนไข้ในแต่ละส่วนในแต่ละโรคประจำตัวคนไข้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอวิสัญญีกับหมอศัลย์ต้องทำงานคู่กันเพื่อได้รับการผ่าตัดใหญ่ให้สำเร็จได้ดีแต่ถ้าผ่าตัดเล็กหมอฉีดยาชาเนี่ยหรือให้ยานอนหลับเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีหมอดมยาก็ได้เพราะเป็นการผ่าตัดเล็กเนาะ